รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปสู่เรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธา พวกเราก็กลับมาเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาคชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ตกใจเหมือนกันครับว่ามาได้ยังไง
เอามาได้ยังไงเยอะขนาดนั้น
ไม่เคยคิดว่าวัดไผ่จะมีการนับศพเด็กอะไรอย่างเงี้ย
16 พฤศจิกายน 2553 เจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเหตุจากชาวบ้านหลังได้กลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณวัดไผ่เงินโชตนาราม
เก็บจนเยอะเกิน เหม็นออกมาน่าจะเป็นทำนองนั้น
หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบศาลาสันติสุขโกดังเก็บศพภายในวัดไผ่เงิน พบเศษเนื้อมนุษย์และกะโหลกทารกอ่อนบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกจำนวนมาก โดยเฉพาะโกดังเก็บศพหมายเลข 17 ที่ทำให้ทุกคนถึงกับตกตะลึง เมื่อนับศพจำนวนทารกที่ถูกใส่ไว้ในถุงได้ถึง 348 ศพ กระทั่งการตัดสินใจเปิดประตูโกดังเก็บศพทุกช่อง จึงพบว่าตัวเลขหลักร้อยที่พบในครั้งแรกเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของศพเด็กทารกที่ถูกซุกซ่อนอยู่ภายในวัดแห่งนี้กว่า 2,002 ศพ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ตามคชาพาไปมูหรือพาไปดูดีฮะ
ครับแม่ก็ต้องบอกว่าคือเราจะมาที่สถานที่ที่ต้องบอกว่าคนเนี่ยมามูมาไหว้มากราบกันครับผม
ซึ่งทุกวันนี้จากข่าวดังศพเด็ก
ครับ
2,002 ศพ จนถึงทุกวันนี้มีคนถามกันเยอะเหลือเกิน
ฮะ
ว่าวิญญาณเด็กเหล่านั้นมีจริงหรือเปล่า เราไม่สามารถไปสื่อได้ครั้งหนึ่งครับหมอบี
ฮะ
ทูตสื่อวิญญาณมาเยี่ยมรายการของเรา
ครับ
คนบอกว่าขออีกสักครั้งได้ไหมถ้าอย่างนั้นวันนี้แขกรับเชิญคุณคือ
คุณอ๊อฟครับแม่ขอเชิญคุณอ๊อฟครับสวัสดีครับพี่อ๊อฟครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมมูกับเราอีกหนึ่งคนครับคุณพ่อแบบมาขอต้อนรับดีเจแมน
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับผม
ไปอยู่ตรงกลางนี่เชื่อไหมแขกรับเชิญคนนี้
ครับ
เป็นแขกที่ขอมาออกรายการนี้นานมาก
ฮะ
ผมชอบเรื่องพวกนี้ก็เลยอยากมากับแจ็คกับพี่มดดำแล้วก็ผมเป็นคนชอบเรื่องพุทธศิลป์พุทธคุณเรื่องราวต่างๆวัดนี้เนี่ย200
ฮะ
กว่าปีนะพี่มดดำ
อ๋อเหรอ
วัดไผ่เงินโชตนารามสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2335 หรือสมัยรัชกาลที่ 1 เดิมชื่อว่าวัดไผ่ล้อม ต่อมาทางราชการได้เวนคืนที่ดินตำบลคลองเตยซึ่งวัดเงินตั้งอยู่เพื่อสร้างท่าเรือกรุงเทพ ด้วยเหตุนี้เองวัดเงินจึงได้รื้อเสนาสนะมารวมสร้างกับวัดไผ่ล้อมแล้วเปลี่ยนนามเป็นวัดไผ่เงินแทน
ถ้าสมมติเราเคยไปวัดไตรมิตรจะมีหลวงพ่อทองคำฮะ
ครับ
ครับ
เรารู้กันอยู่แล้วชาวเยาวราชชาวอะไรจะรู้กันอยู่แล้วนี่เขาเชื่อว่าเป็นองค์พี่องค์น้องกับหลวงพ่อไตรมิตรนะแต่ก่อนจะไปสักพักหนึ่งเขาบอกมาดูพระองค์นี้
ใช่ ครับ
หลวงปู่ศรีเนี่ยเป็นพระที่โดนอุ้มไปฮะ
ฮะ
อุ้มใส่กระสอบไปนั่งยาง
เรื่องราวของพระมงคลสุธีหรือที่เรียกกันว่าหลวงปู่ศรีอดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่เงินโชตนารามนั้นลูกศิษย์วัดเล่าให้ทางทีมงานเราฟังว่าเมื่อครั้งที่หลวงปู่ศรียังมีชีวิตอยู่ เคยถูกวัยรุ่นในชุมชนจับตัวไปใส่กระสอบรุมทุบตีและเผานั่งยาง
คืออย่างนี้นะครับในอดีตเนี่ยเนื่องจากวัดของเราเนี่ยอยู่ใกล้แหล่งชุมชน
อืม อ๋อ
บางคนก็อาจจะเข้ามาเสพยาเสพติดบางคนก็เข้ามาลักขโมยของลักเล็กขโมยน้อย
อ่า อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วหลวงพ่อท่านเป็นคนที่ตรงเด็ดขาด
อืม ถ้าไม่ชอบอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรม
ท่านก็ไม่ชอบ ใช่ท่านก็ไล่ออกไปเลยจังหวะท่านบิณฑบาตหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่วงเวลาที่คนเงียบๆเลยเห็นท่านก็อุ้มท่านไปใส่กระสอบป่านกระสอบที่ใส่ข้าวสารสมัยก่อนอะ
อืม อืม อืม
ปุ๊บแล้วก็มัดแล้วก็ตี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 
อืมก็คือกะเอาชีวิตท่านนั่นแหละแต่ว่าท่านไม่เป็นไร
ใช่ครับแล้วก็ท่านก็ไม่เป็นไรกลับไปนั่งยางเผาอีก
ก็คือพูดง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ยโดน
เขาเรียกว่านั่งยางก็จะเผาไฟซ้ำอีก
ท่านไปตักเตือนพวกมิจฉาชีพนักเลง
นะครับ อ่า ถ้าใช่ครับผมใช่ครับ
พ่อค้าติดที่ติดยาแล้วท่านก็เลยโดนโกรธโดนหมั่นไส้คนเร็วๆพวกนี้หมั่นไส้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เลยครับ ใช่ครับ
ก็โดนจับกระสอบทั้งตีเผานั่งยางด้วยแต่ท่านก็ไม่เป็นอะไร
เออ ใช่ครับ ใช่เลยครับ ใช่ครับคนโบราณหรือว่า
อืม
คนที่ทราบข่าวท่านเนี่ยคนแถวเนี้ยเขาจะให้ฉายาท่านว่าเรียกท่านว่าหลวงปู่ศรีทนไฟ ที่ทำ
ไอเด็กพวกนั้นเป็นอะไรไหม
ปัจจุบันนี้คือเสียชีวิตมาทุกคนเลยครับ
ก็คือตายไม่ดีพี่
ตายไม่
ทยอยตายทีละคนแล้วตายโหงทุกคน
พี่วีจะถามว่า
อ๋อมันเหมือนมีพระเครื่องรุ่นหนึ่งที่มันคล้ายๆสามเหลี่ยมอะแต่ว่าไม่ได้สามเหลี่ยมเป๊ะมันจะแบบสามเหลี่ยมแล้วก็มีแบบโค้งๆข้างบนนิดหน่อย
มีไหมฮะ
มีครับมีครับเพราะว่า คาถาของท่านเนี่ยได้ดัดแปลงเป็นตัวยัน ยันของท่านเนี่ยคือยันโบราณของวัดไผ่เงินที่เรียกกันว่ายันสามเหลี่ยม วัดไผ่เงินจะอยู่ในหลังวัตถุมงคลทุกรุ่นที่ท่านสร้าง เขาเรียกว่ายันสามเหลี่ยม
แล้วเห็นบอกว่ามีคนปลุกเสกร่วมด้วยเป็นใครนะพี่
ในอดีตการนั้นน่ะท่านเคยสร้างวัตถุมงคลครั้งแรกคือเหรียญหลวงพ่อสำริดรุ่นแรกในปี 2497 ตอนนั้นเนี่ยท่านร่วมปลุกเสกกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
2497
ซึ่งหลวงพ่อจงได้เคยเดินทางมาที่วัดไผ่เงินที่นี่ในปี 2497 ครับ
ปลุกเสกร่วมกัน
ตอนนี้ไม่มีครับว่าแต่ว่าวัตถุมงคลนี้ค่อนข้างจะหายากสักหน่อยเพราะเป็นรุ่นแรก แล้วก็คนที่มีก็หวงแหน
ของดี
ครับของดีจริงครับข้างหลังก็เป็นยันสามเหลี่ยมอย่างที่คุณว่านั่นนะครับว่า ครับ
เห็นเขาบอกว่าประวัติของท่านบีเชื่อไหมฮะแม้กระทั่งวันพระราชทานเพลิงศพ
ใช่ครับ
พระราชทานเพลิงศพถูกต้องไหมฮะ
ใช่ผมใช่ครับใช่ครับ
เผาเท่าไหร่ก็เผาไม่ได้
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องที่หลวงปู่โดนทำร้ายแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ตอนที่หลวงปู่ศรีมรณภาพ สังขารของท่านเผาไม่ไหม้ จนทางทีมคณะสงฆ์ต้องทำการสวดมนต์เพื่อขอหลวงปู่ศรีจึงจะทำการเผาสรีระของหลวงปู่ได้
และแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่ที่วิหารของหลวงพ่อสำริดครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยวัสดุเนี่ยทำจากสำริดลงรักปิดทองคุณดูนะฮะหน้าตักเนี่ย2 เมตรกว่า 2.2 เมตรเนี่ยที่จริงแล้วหลวงพ่อองค์นี้ไม่ได้ประดิษฐานอยู่วัดนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
นมัสการครับ
ที่มาที่ไปของหลวงพ่อสำริดองค์นี้เป็นยังไงครับ
ที่มาที่ไปหลวงพ่อสำริด ที่มาประดิษฐานณวัดไผ่เงินเนี่ย เดิม อยู่ที่วัดพญาไกร หรือวัดพญาไกรไม่ใช่ฝั่งของวัดพญาไกรนะเป็นเอเชียทิกณปัจจุบันนี้ เดิมเป็นวัด แล้วก็มาประดิษฐาน พระมงคลสุธีหรือหลวงปู่ศรีเนี่ย เชิญองค์ท่านมาประดิษฐานที่วิหารวัดไผ่เงิน โชตนารามส่วนอีกองค์หลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดีวัดไตรมิตรเชิญหลวงพ่อทองคำไปประดิษฐาน ที่วัดไตรมิตรวิหาร
แสดงว่ามีอยู่สององค์
พระพี่พระน้องสององค์
จากคำบอกเล่าของคุณโตลูกศิษย์วัดไผ่เงินเล่าให้ทางทีมงานของเราฟังว่าหลวงพ่อสำริดเป็นพระพุทธรูปสำริดที่วัดไผ่เงินถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดของวัด และเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนนิยมมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านหรือคนใกล้ๆในละแวกเนี้ยญาติโยม จะมาบนไข่ หรือบนมวย ชกมวย หลวงพ่อสำริดท่านชอบบูบู
นี่เป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณเราขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อ11 ปีที่แล้ว
ครับ
วัดไผ่เงินควรจะคิดถึงแต่ ศพเด็ก
2002
เหตุการณ์เรื่องราวเป็นยังไงครับท่าน
2002เนี่ยคือเดิมเราทำ ปรับปรุงเตาเผา ทีนี้เราหยุดปรับปรุงเตาเผา ศพเด็กก็มีคนรับ
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งในซองเก็บศพ
ก็เลยเป็นที่มา
ของ 2002 ศพเด็กวัดไผ่เงิน
เพราะฉะนั้นณวันนี้มาวัดไผ่เงินเขาบอกว่านอกจากหลวงพ่อสำริดแล้วนะฮะมีท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งก็มีปาฏิหาริย์อะไรมากมายและวันนี้ไหนหมอบีมาแล้ว
ครับ
เราขออนุญาตทำงมงายสไตล์หมอบีได้ไหมฮะ
ก็ได้หมอบี
เราขออนุญาตคุณอ๊อฟ คุณแมนและหมอบีไปตรงที่ศพเด็ก ที่เคยเป็นข่าวดังในช่วงอดีตที่ผ่านมา
ไอศาลใหม่อะ
ครับ
มีอะไรไหม
ตรงนี้มันเคยมีศาลป่ะครับ
ทีมงานบอกว่ามีตู้อยู่ตู้หนึ่ง
ใช่
ตู้หมายเลข17
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้